120 วันไม่คืบหน้าชาวบางแก้วบุกถามความคืบหน้าถึงกระทรวงมหาดไทย กรณี 3 ป.บุกจับนายกเทศมนตรีบางแก้วเรียกรับสินบน
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต
หลังพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางชุดสืบสวนในปัจจุบัน เข้าจับกุมนายณัฐพงษ์ แตงสุวรรณนายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ ในข้อหาทุจริตเรียกรับเงินสินบนผู้ประกอบการ 25% ของวงเงินตามสัญญา เพื่อแลกกับหนังสือคู่สัญญาที่นายกเทศมนตรีจะต้องเป็นผู้ลงนาม พร้อมยึดของกลางเป็นเงินสดที่กำลังส่งมอบ 1,500,000 กว่าบาท ล่าสุดคดีนี้ครบ 120 วันแล้วนายชยพล แย้มสังตัวแทนชาวบ้านตำบลบางแก้ว เดินทางไปติดตามความคืบหน้าที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์มหาดไทย และกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลาง รวมไปถึงศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล 1111 สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมแจ้งเรื่องร้องทุกข์เพิ่มเติม กรณีแต่งตั้งพี่เขยรองนายกเทศมนตรี มารักษาราชการแทนเป็นนายกเทศมนตรีเมืองบางแก้ว จนทำให้ประชาชนคลางแคลงใจในการบริหารราชการ เพราะเชื่อว่ายังคงเป็นกลุ่มเดิมบริหารในสถานการณ์นายกเทศมนตรีถูกจับกุมเรื่องรับสินบน
ตอนนี้คือ เรื่องนะครับตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน 2566 นะครับ ซึ่งมาถึงปัจจุบันนี้ก็เกินกรอบระยะกฎหมายที่กำหนดแล้วครับก็คือ ท่านผู้ว่ามีอำนาจในการสั่งให้คณะกรรมการสอบสวนก็ 60 วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือผู้ว่า ก็จะ ยื่นส่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับผลสอบว่าเป็นอย่างไรผิดหรือไม่ผิดก็ให้ผู้ว่าให้ ผู้ว่าก็จะส่งเรื่องนี้ให้กับทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงไทยมีการพิจารณาอีก30วันก็เท่ากับเป็น90วันนะครับ หรือถ้าหากว่าเหตุผลยังมีเอกสารที่จะต้องเรียกเพิ่มเติมหรือสั่งสอบเพิ่มเติมก็ไม่เกินอีก30วันเท่ากับเป็น120วันนะครับ ปัจจุบันนี้คือณปัจจุบันนี้นะครับถึงณเวลานี้ก็เกินแล้วครับตามที่กฎหมายกำหนดเรายังไม่เห็นผลสอบของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จะออกมาให้ประชาชนชาวบางแก้วได้รับทราบ หรือประชาชนชาวสมุทรปราการได้รับทราบนะครับว่าผลออกมาเป็นอย่างไรสรุปแล้วท่านนายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วเนี่ย ผิดหรือถูกอย่างไรนะครับก็ยังไม่มีการแจ้งวันนี้ผมในฐานะที่ประชาชนบางแก้วคนหนึ่งนะครับ จึงได้มาติดตามเรื่องนี้ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ในส่วนของคดีทางชุดจับกุมกำลังเร่งสืบพยานหลักฐานเพิ่มเติม ส่งสำนวนให้อัยการก่อนครบกรอบกำหนด 180 วัน หลังวันจับกุม ในส่วนเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการทำการสอบสวนรวบรวมการกระทำความผิดแล้วตามในกรอบของการสอบสวนที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนทราบว่าได้ส่งทางกระทรวงมหาดไทยแล้วและชี้มูลว่ามีความผิดให้กระทรวงมหาดไทยสั่งปลดแต่เหตุใดทางกระทรวงมหาดไทยโดยรัฐมนตรียังไม่มีคำสั่งปลดทั้งที่เลยกรอบระยะเวลาไปแล้วนั่นก็คือนับตั้งแต่มีการแต่งตั้งเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 4 เดือนกว่าหรือ 120 วันและส่งให้กับทางรัฐมนตรีมหาดไทยตรวจสอบก่อนเซ็นลงนามว่ามีมูลความผิดการกระทำครั้งนี้หรือไม่เพราะในรอบ1 เดือนที่ผ่านมาพื้นที่สมุทรปราการทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเซ็นลงดาบตามอำนาจสั่งระงับการปฏิบัติหน้าที่นายกอบต.บางแก้วมาแล้วเมื่อปลายเดือนมกราคม 2567 ที่ผ่านมาหลังถูกชุด3 ป.
นายกเทศมนตรีเมืองบาง
เข้าบุกจับคาที่ทำงานเหมือนกรณีบางแก้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้าจากจังหวัดหรือกระทรวงมหาดไทยวันนี้ไปทวงถามทำให้ทราบว่า
ปปท. ร่วมกับตำรวจปปป.
ทางศูนย์ดำรงธรรมมหาดไทย
และตำรวจสอบสวนกลางบุกจับนายกเปิ้ล
ได้ลงหนังสือตอบกลับมาทางจังหวัดแล้วแต่ยังไม่มีการติดต่อกลับผู้ร้อง
นายกเทศมนตรีเมืองบาง
จึงตั้งข้อสังเกตว่าหรือมีข้าราชการบางส่วนกำลังให้การช่วยเหลือรอเอกสารหรือไม่ก็ปล่อยให้เรื่องเงียบไปทั้งๆที่เป็นคดีที่ประชาชนสังคมให้ความสนใจ อย่างไรก็ตามสัปดาห์หน้าจะไปติดตามที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรปราการเพื่อขอคำตรวจสอบผลการตรวจสอบในกรณีนี้ว่ามีการตัดสินกำหนดบทลงโทษแล้วหรือไม่ทำไมจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่เพราะเข้าใจว่าหนังสือลงเลขรับแล้วต้องรีบดำเนินการตามกรอบของกฎหมายหากนิ่งเฉยจะเข้าข่าย 157 หรือไม่
นายกเทศมนตรีเมืองบาง
จากที่เห็นตามภาพสื่อหลายแขนงถือว่าเป็นความผิดสำเร็จแล้วหรือไม่เพราะชาวบางแก้วต่างรอฟังผลของการตัดสิน
คือเรื่องนี้ผมได้มีการร้องเรียนด้วยเช่นกันครับว่าก่อนที่คำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจะออกมานะครับว่า หรือว่าออกมาวันเดียวกันเนี่ยครับวันเดียวกันนะครับ วันที่ 22 กันยายนเนี่ยครับผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วกรณีของเคสบางแก้วนะครับ แต่กลับมีคำสั่งของนายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วแต่งตั้ง คู่เขยหรือพี่เขยนะครับพี่เขยเข้ามาเป็นรองนายก และในหนังสือและในสมุดบันทึกนะครับสมุดบันทึกที่ทำบันทึกในเรื่องเกี่ยวกับออกเลขลับเนี่ยครับ ก็ไม่ได้ระบุ นะครับ ซึ่งเป็นข้อขัดแย้งกันซึ่งผมก็มาตามเรื่องนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังมองว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าตั้งข้อสังเกตว่าณตอนนี้ครับ ท้องถิ่นเนี่ย ในเมื่อถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยก็ควรจะขาด นะครับไม่ควรมีอำนาจในการแต่งตั้งผู้ใดนะครับ มันจะ ในการไทม์ไลน์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้แต่เพียงแต่ว่า ในเมื่อคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดมาเนี่ยวันที่ 22 เนี่ย ทางผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่หรือถูกให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่ควรออกคำสั่งใดๆเพราะมันจะเกิดการเป็นผลเสียหายต่อหน่วยงานที่ดูแลอยู่นะครับ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต